จ้า
โอเคอ่าต่อไปนะครับผมเมื่อล้างเสร็จเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย แล้วก็ไส้ใหม่เรียบร้อย ต่อไปเราจะเป็น ในการประกอบนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเอากระบอกนะครับ เอาน้ำออกก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ครับ
ค่ะ นี่หลังจากทำความสะอาดนะคะ เอากระบอกออกไป ทำความสะอาดภายในนะคะ
อ่าเราก็ตั้งไว้นะครับ
นะคะ ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วทุกส่วนก็เหมือนทำความสะอาดประจำปีอะจ้ะ
ต่อไปก็แกะไส้นะครับ แกะไส้แล้วก็เอาท่อลงมา
ค่ะไส้ไส้ก็แกะนะคะ เห็นไหมคะเราเราซื้อไส้มาเราจะได้สภาพไส้แบบนี้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นไส้จะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าเป็นชุดเนี่ยมันจะแพงนะคะสมาชิก ทุกท่านผู้นำทุกท่านนะคะซื้อแบบนี้มันจะสามร้อยห้าสิบบาทต่อชิ้นนะคะอาจจะถูกหรือจะแพงกว่านี้แล้วแต่นะคะ เพราะว่าของเราสำคัญที่หัวนะคะไส้กรองเนี่ยก็คือที่ที่แจ๊ดถือเนี่ยคือไส้กรอง พี พี นะคะเป็นไส้กรองสำหรับน้ำประปานะคะที่มีใช้ระบบน้ำประปานะคะแล้วก็ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะแกะเมื่อกี้นี่คือคาร์บอนนะคะสำหรับดูดกลิ่นนะคะแล้วก็เรซินนะคะที่ถืออยู่ในมือนี่คือสำหรับกรองโลหะหนักนะคะ สำหรับจุดที่อาจจะมี ห่วงเรื่องน้ำบาดาลด้วยนะคะ
หลักๆก็ต้องแกะพลาสติกก่อนออก
ค่ะ
ตัวครอบออกก่อนนะครับ
ค่ะบางคนก็ลืมนะคะเอาใส่ไปเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้ค่ะล้างทำความสะอาดใหม่ก็ดูสะอาดดีนะคะหลังจากทำความสะอาดแล้วนะคะ
ตัวนี้ก็ ครับผม
แล้วก็พร้อมที่จะนะคะ
ครับผม ลมก็พัดแรงนะครับ
บรรจุ บรรจุใส่เข้าไปนะกลับกลับเข้าไปในที่เดิมค่ะต่อเลยจ้ะ
อ้าวนะครับผมต่อมาเมื่อเราจะประกอบนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ
จ้ะ อ่าฮะ
เอาหัวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็อันดับแรกนะครับกระบอกแรกที่เราจะหมุนเข้าคือเป็น พีพีนะครับสีขาว
พีพีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยคาร์บอนครับ แล้วก็ตามด้วยเรซิน ครับตัวนี้ อ่าครับ โอเคนะครับ แรกครับ
ใส่ค่ะ
กลับมานะครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ
ค่ะเอาหมุนอย่างเงี้ยละค่ะ
ครับ
นี่แหละพอเอาไว้นาน
ถ้ามันฝืนนี่อย่าไปอย่าไปฝืนนะครับครับ
ๆค่ะ
ถ้าหมุนคล่องๆนี่โอเคอ่ะครับหมุนพอประมาณให้อยู่ครับ
ไม่ไม่ลงล็อก ค่ะถ้าไม่ลงล็อกนะคะ
ครับผม
ค่ะให้แค่พอพอฟิกนะคะ
แล้วก็จะตัวนี้ก็จะมียางรองนะครับอย่าให้ยางรองหายนะครับ ตัวนี้
ค่ะ ดูยางรองด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับหมุนพอประมาณ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พอพออยู่นะคะ
ครับ ครับพออยู่ตัวนี้พออยู่
นะคะ
สิ่งต่อไปก็คือ
พอหมุนพออยู่
กระบอกบนครับแคปซูลครับผม
แคปซูลใช่ไหมคะ ค่ะแคปซูลมีสองขนาดนะคะ
ครับผมเอากระบอกใหญ่ลงไปก่อนนะครับ
อ่าอันนี้คือคาร์บอนนะคะคาร์บอนแคปซูลก็คือดูดกลิ่นนะคะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าบ้านเราเป็นบาดาลนะคะใช้เรซินก็ได้นะคะกระบอกเรซินเพื่อที่จะลดความกระด้างของน้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะอันเล็กล่ะไม่ใส่อันเล็กล่ะ
ขอใส่อยู่ครับผม
อ่าค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยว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 เอออันนี้เมื่อใส่ไปแล้วนะคะ
ใส่ตัวล็อก ขอตัวล็อก กระบอกบน
ก็ใส่ตัวล็อกนะคะเห็นไหมคะเมื่อกี้ตัวล็อกก็เอาไปล้างมานะคะแกะล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็
ครับ แล้วก็ดันลงไปอ่า
ค่ะ แล้วก็เอาตัวตัวเล็ก
ลักษณะก็จะคล้ายเหมือนตอนที่เรารื้อออกมาครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ครับผม
อ่า บางทีก็พอรื้อออกมาก็ช่างทำเกินนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตัวนี้ดึงได้นะครับ ตัวนี้ดึงออกได้ครับผม
เห็นไหมคะ
เพราะมันเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆก็กระบอกครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหัวปิด ก้นหางออก กระบอกปิดก้นหางออก ต่อไป
เมื่อกี้อะไรนะกระบอกปิดค้นหาอยู่ตรงไหน
อ๋อสีน้ำเงินด้านข้างของกระบอกแคปซูล
อืม
ต่อไปแล้วก็จะเป็นตัว กิ๊บกิ๊บ
ไง
ยักษ์เก็บเพิ่ม
สาย
ที่พันที่ ครับ ตัวนี้เราก็จะพันเพิ่มหน่อยนึงนะครับ กัน ใช้เทป
กันมันแน่น
ใช่ครับกันน้ำใช่
ให้มันแน่น
ให้มันแน่นนะคะใช้
ให้มันรั่วมัน
ครับ
เทปพัน
กันรั่ว
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับเพราะเราพันมาแล้ว
เกลียวพันได้นะคะ ค่ะ
ครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ
ใส่เทปพันเกลียวนะคะ
ครับ แค่หน่อยเดียวครับ
อันนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เริ่มหัดทำนะคะ หัดเปลี่ยนไส้กรองเองนะคะ
เล็กนะครับ
คลิปนี้ที่ท่านจะเก็บไว้ที่ YouTube นะคะ อยากดูเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งปัน
ครับผม
เอาไว้ที่ห้องของเรา แล้วก็อยู่อยู่ใน YouTube ตลอดนะคะ กดติดตามได้นะคะ เพราะว่ากดติดตามเราจะมองเห็นนะคะ การเคลื่อนไหวของ
ครับ
งานน้ำแมกเนติกของเรานะคะ
ผม
ค่ะ
จะพันตัว
ค่ะ เราอยู่ที่วัดโพนงอยอยู่นะคะ
ครับผม
ตอนนี้ ดีใจที่ เห็น พี่น้องในชุมชนนะคะ เอาขวดนะคะ เอาขวดมากรอกนะคะ แล้วก็มาถึงที่ก็มีขวดด้วยนะคะ ขวดเตรียมกรอกได้ตลอดเวลาเนี่ยโหดิฉันภูมิใจมากนะคะ ค่ะ อันเนี้ย ค่ะ
มันต้องไล่น้ำอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็เสร็จค่ะอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีละ
นะครับครับผมเดี๋ยว ประกอบเสร็จต่อสายเสร็จครับผมตอนนี้ก็ไล่น้ำ
ไล่น้ำก็เสร็จเลยค่ะ อ่า อันนี้เอาเทปพันเกลียวใส่นะคะ ตรงแคปซูลนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าทางทางเราได้พัฒนาสายให้เป็นสายสาม คือสายที่มีขนาดใหญ่นะคะ กับเครื่องมันจะเป็นสายเล็ก แล้วก็เลยเอาหัวมาเพิ่มขยายให้นะคะ เพื่อให้น้ำไหลดีขึ้นนะคะ อันเก่าในที่มากับเครื่องนะคะ อ่า มันจะเป็นสายเล็กนะคะ แต่เราจะทำตัวนี้ให้เป็นสายขนาดใหญ่นะคะ ก็เลยต้อง อ่า เขาเรียกว่า apply หรือปรับปรุงนิดนึงนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไงในของอันนี้ของวัดโอเค
เสร็จแล้ว
ครับผมต่อไปประกอบสายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสายกัน
นะคะ
สายมันทั้งหมดก็มีหลายสายนะครับมีสายน้ำเข้าสายทางหัว ถ้าเราไล่ไม่ถูกนะครับ สายที่สั้นที่สุดนะครับสายตัวนี้ สั้นสุดนะครับเดี๋ยวว่าดูเอานะครับ สายสั้นสุดก็จะเป็นตัว
ใส่ไปเลยจ้ะ
ครับผม
ค่ะ
กระบอกสี่
อันนี้คือกระบอก
กระบอกห้า
กระบอกสี่ค่อมไปที่กระบอกห้านะคะจ้ะต่อเลยจ้ะ
กระบอกห้า กระบอกห้านะครับคือตอนใส่นี่ดันเข้าไปเลยนะครับตอนใส่ดันมันก็จะดังกึ๊ก
ค่ะ ต้องให้ดังนะ
ก็แปลว่ามันอยู่แล้วครับผม
อืมต่อต่อเลยจ้ะ
อยู่แล้วโอเคครับ
อ่า
ต่อไป ตามมาด้วยครับ
แต่อีตอนเราเราเรา
สายที่ ยาวถัดไป
ครับผม
ยาถัดไปก็คือ สายสี่ค่อมไปที่ห้าเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำที่ไหน
อ๋อตัวนี้นะ ผิดรู
เอาใหม่
<laughs> อ่าผิดรูหน่อย
คือ
อ่าผม
คือใส่ยังไงคะ
ครับผมหัวต้น
สายสั้นสุด
สายสั้นสุดใส่
ใส่
อ่าสายด้านสายด้านที่มีคำว่า out นะคะ
กระบอก ด้านซ้าย
คือด้าน out นี่คือสีด้าน out นะคะออกมาตรงตรงนี้ค่ะ
ไปกระบอกห้า ฝั่งขวา
บริเวณที่มันมีคำว่า in นะคะให้คล่อมกันนะคะ
อ่าครับผม
ค่ะ
สายตัวสั้นสุดนะครับ
แล้ว ค่ะอันนี้สายสายที่สั้นสุดนะคะ
แล้วก็ต่อมาถัดมาก็จะเป็นสาย
ครับสายรองต่อมา
รองต่อมาก็
ครับผม จากตัวฝั่ง
ฝั่ง out
กระบอกสามนะครับขึ้นมา ข้างบน
ตรงกระบอกสามก็คือตรงกระบอกเรซินใช่ไหมคะ
ครับผมครับข้างล่างสามกระบอกนี้น้ำขึ้นมามันจะไหลมาทางกระบอกสีนะครับข้างบน
ค่ะเรซิน น้ำมันจะเข้ามาทางไหนคะ
ครับผมเข้าเข้ามาทางนี้ครับน้ำแล้วก็จะเข้ากระบอกสีก็ทางนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับส่วนตัวนี้
อ่ะต่อค่ะ
ต่อไปสายต่อไป
ครับผม สายต่อไปก็น่าจะเป็นสายตัวนี้โอเคครับ สายน้ำออกนะครับน้ำดื่มครับตัวนี้
สายสายที่จะออกมาเป็นน้ำดื่มให้กับเรานะคะ
น้ำดื่มครับผม ถ้าคนไหนไว้ใต้ซิงค์นะครับตัวนี้ก็ค่อยมาประกอบรอบหลังครับผมอ่าครับ ดึงสายออกมาแล้วมาประกอบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำเข้าเดี๋ยวเราเข้าไป ประกอบที่นู่นเลยโอเคครับ
ค่ะอ่ะตามมาเลยค่ะ
ครับผม
เอามาเลยนี่ ใส่เข้าไปที่ล็อกของมันนะคะทำความสะอาดแล้วนะคะใหม่เลยกิ๊กเลยนะคะ
โอเคเอาครับผม
อ่าฮะ เห็นไหมคะเหมือนใหม่เลยนะคะ
ที่สายของเรา
อ่ะต่อจ้ะ
ที่สายน้ำดื่มนะครับผมกับที่หัวนะครับจะมีหัวตั้งกับหัวนอน
เดี๋ยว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 อ่าจับสายค่ะ
ครับผมที่หัวตั้งหัวนอนนะครับครับผม
เอาใส่เลยค่ะ
แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับอ่าครับตัวนี้
นี่นะ ทางด้านนั้นนะสายนั้นนะสายสายนี้นะคะ
ครับ ครับสายกระบอกห้า
สายนี้นะคะ
ครับน้ำดื่ม
ค่ะ ต่อต่อสายน้ำดื่มจากเครื่องนะคะ
ครับ
แล้วสายสุดท้ายคือต่อจาก
วาล์วน้ำนะครับหัวแดงกับ
ต่อจาก เป็นทางน้ำเข้านะคะ
ครับผม
อ่า ตรงนี้ค่ะ อ่า
สวยไปหรือเปล่าแบบนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อนรูปร่างลักษณะ
สวยหรือขี้เหร่นะ
ผมก็ไม่รู้นะนะ แบบนี้เลยเนาะ
อย่างเมื่อกี้ถูกแล้วค่ะ
อ่ะครับผมอ่ะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีวาล์วแดงนะครับวาล์วแดงนี่
อันนี้ก็
ก็จะไม่ค่อยได้หมุนออกเท่าไหร่เพียงแต่เราจะปลดแต่ตัวข้างบน ถ้าเป็นวาล์วแดงตัวนี้สามารถถ้าเป็นหัววาล์วนี้สามารถปลดได้สอง สองจุดเลย แล้วแต่เราจะ
ค่ะ ไม่เป็นไรช่างพอจะทราบ อ่ะ ทีนี้ต่อไป
เมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็จะหมุนกระบอกให้แน่น
หมุนกระบอกให้แน่น
ครับผม
หมุนมาทางขวา เมื่อกี้หมุนออกหมุนทางซ้ายนะคะ
ครับผม
ตอนนี้หมุนให้หมุนมาทางขวาค่ะ
พอประมาณ
อืม
กะว่านี่
เพราะว่าสายน้ำเป็นนานๆเขาจะแน่นยิ่งนานเป็นปีๆยิ่งแน่นเลยนะคะ
ครับ
หมุนเข้าให้หมุนทางขวา
ติด ติดผนังมันดีตรงนี้แหละ มันสอดเข้าแล้วหมุนได้
มันง่าย
ง่าย
ถ้าเกิดอยู่ใต้ใต้ชั้นนี่จะหมุนยาก
ใช่เราจะหมุนก่อนเข้าเข้าใต้ชั้น
มันต้อง ต้องหมุนก่อนที่จะเอาไปใส่ใต้
ต่อไปแล้วหา
<laughs> จ้ะ เอาคลิปมาใส่ค่ะ เห็นไหมคะ สายก็คือเห็นไหมคะ
คลิปไม่ใส่นะครับเดี๋ยวเราต้องไล่น้ำดูก่อนเดี๋ยวคลิปเป็นตัวสุดท้าย
สาย เห็นไหมคะสายสายนี่จะต่อประมาณนี้ค่ะ เส้น เส้นนี้นะคะ ต่อมาที่เส้น อ่า ค่อม ค่อมไปที่เส้นตรงนี้
ครับ
นะคะ ตามตามภาพ
กระบอกสามขึ้นกระบอกสี่ครับ
อ่า กระบอก
อ๋อครับเดี๋ยวตัวนั้นเป็นตัวสุดท้ายครับเดี๋ยวจะเพิ่ง
กระบอกสาม เข้าขึ้นนะคะ เป็นทางทางทางน้ำที่ว่าเขียนคำว่าเอาเนี่ยนะคะ
อ่ะกระบอกสามครับ
อ่า เอานะ
ที่ออกมาไกลๆด้วย
เอาแล้วก็ไม่เห็น ใกล้ก็ไม่เห็น เอานะคะ ขึ้นมา มาที่กระบอก กระบอกที่สี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งก็คือกระบอกห้านะคะ ให้ขึ้นไปที่
น้ำดื่มเข้าหัว
สายน้ำดื่มนะคะ สายน้ำดื่มนะคะ
ครับ เอาเอาตัวนี้ป่ะ
ส่วน
ตรงนี้ก็ได้
ตัวนี้นะครับ
ได้หมดแล้ว
พี่ไล่ไปไล่มาจะงง
ใช่
อ่ะดูนะครับผมเมื่อเปลี่ยนกระบอกไส้เสร็จต่อมาจะเวลาไล่สายนะครับสายน้ำขึ้นข้างบนนะครับจะเป็นสาย สายตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ สายตัวนี้
สั้นสุด
ครับไอตัวสั้นสุดตัวนี้ครับรองมาก็ตัวนี้ครับผมแล้วก็ แล้วแต่เราจะ
ให้มาใส่
อ้อมหรือไว้
ให้มาใส่ตรงนี้ค่ะแล้วต่อไป
นะครับให้ใส่กระบอกบนนะครับฝั่งขวา
ต่อไป
ส่วนตัวนี้ ห้านี้เราต่อใส่กระบอก C ก่อนครับสายตัวสั้นสุดนะครับ แล้วก็มาจิ้มใส่กระบอกห้า
ให้ไปไต่ที่ห้า
ครับข้างทางขวา
แล้วจากห้าก็เข้าเครื่อง
แล้วก็ดันลงไปนะครับ
ค่ะ
จะจะหัว
ค่ะ และจากห้า
ส่วนสายบน สายน้ำ
ห้าบน
ออกนี่คือน้ำดื่มครับเราจะมาใส่ที่หัว
อืม โอเคโอเค
อ่าครับตัวนี้ก็จบแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็คลิปอย่าเพิ่งล็อกนะครับ เราต้องไล่น้ำดูก่อน ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บ
ถ้าล็อกเนี่ยเดี๋ยวต้องมา
เก็บงานทีหลัง
มันรั่วก็ต้อง
อืม
ถ้าตัวนี้ยกเยกเราก็ปลดได้นะครับ
ตอน
เอาพวกคัตเตอร์หรือปลายมีดงัดออกแล้วก็ไขควงหมุน
เพราะข้างในมันจะมีไขควง
เพราะตัวนี้ใช้ไปใช้มามันจะโยก
อืม
แค่นี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวทำให้อ่ะตัวนี้เราจะลองน้ำนะ
อ่าลองไล่ลองไล่ดูจ้ะ
ลองนะ
มันจะมีสีดำนะคะของคาร์บอนด้วยนะคะ เดี๋ยวมาละเดี๋ยวน้ำก็เต็มค่ะ
น้ำไม่มี
มันอยู่ในนั้นไม่มีน้ำไงเราต้องรอ
แล้วก็ดูนะครับผมถ้ามีคราบน้ำหรือเปล่า
รอมานิดนึง
ถ้ามีคราบน้ำก็แปลว่าเราหมุนไม่แน่น
ค่ะช่วงเราเปิดน้ำนี่จะไม่ได้ไหลในทีแรกเลยนะคะ
เราก็จะจับ
อย่าตกใจเพราะว่ามันจะเหมือนกับการเอ่อเราทำน้ำครั้งแรกนะคะน้ำก็จะรอเต็มสามสาม
น้ำโบก
สามอันก่อนใช่ค่ะ
อ๋อ
สาม สามท่อนั่นแหละนะเสร็จแล้วพอเต็มเสร็จแล้วมันถึงจะไหลแรงนะคะ
โอ้
นี่คือนี่คือน้ำนะคะ น้ำที่ถูกไล่ออกมาดีแล้วแหละพี่สวยละ
ออกมาแบบนี้แหละครับ
สวยละ น้ำน้ำจะถูกไล่ออกมาแล้วนะคะ น้ำน้ำเครื่องใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะสีดำ คาร์บอนนะคะ ถูกขับออกมาด้วยนะคะ
แล้วก็เราจะไล่น้ำประมาณสองสามผู้ถัง
อืม
แล้วก็ใช้ปกติเลยทีนี้
ทีนี้ก็สวยเลยก็กินได้เลย
ครับ
อืม
ดีได้เลย
แล้วก็ไล่ระบบ
ก็ได้น้ำสะอาดนะ
ครับไล่ระบบเฉยๆ
เออวันนี้ล้างเห็นไหมคะแค่เช็ดใช้ใช้ผ้าใช้ผ้าธรรมดานะคะจุ่มน้ำนะคะหมาดๆแล้วก็เช็ดได้นะคะก็สะอาดเลยนะคะเหมือนเครื่องใหม่เลยนะคะเห็นไหมฮะ แล้วก็ข้างล่างเราก็เช็ดได้นะคะเช็ดแล้วนะคะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับที่จะมาดูตรงนี้
อ๋อคิวมันผ่านไม่ได้เลย
ถ่านใช่ครับผม
อืม
อืม
เวลาระบบน้ำปกติ แต่น้ำไม่ไหลหัวแปลว่าถ่านหมดนะครับ แล้วก็หมุนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หมุนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ออกมาก่อนครับ
มันก็เปิดออกมามันก็ผ่านออกมา
แล้วก็ดึงถ่านออกมานะครับ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนปกติครับ ระบบของ
ดันเข้าไป
เอสี่ ก้อนถ่านนาฬิกาติดผนัง
เออ เออเออ
แล้วก็จะมีหัวกับก้น แล้วก็ดูนะครับ หัวก้น ถ้าสปริงมีก้นครับ แล้วก็ใส่ปกติครับ
เออ
ครับ รู้สึกจะขึ้นสนิมหน่อยนึงเนาะ
ใช่
ใช่เริ่มแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เราคิดว่าประมาณว่าแบตเนาะแบตมันจะเริ่มนั่นใช่ไหมเหมือนไฟฉายที่ถ่ายนานๆใช่ไหม <laughs>
ยังไม่มีเหรอ ออกมาใช่ไหม
เปิดเปิดอีกเปิดอีก จริงๆก็เหมือนกับว่าปีปีละครั้งนะพี่จ่างว่าไหมใส่ทีเดียว
จะ จะมาเปลี่ยนให้
ทำทำเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเอ่อไส้กรองเปลี่ยนทั้ง แบตปีหนึ่งทีละครั้งพอเลย <laughs> คุ้มค่านะ ก็ไล่น้ำนะคะ ไล่จนสีของคาร์บอนมันจางนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันจะทวนนิดนึงนะคะ เรื่องสายนะคะ พอพอตั้งสายนะคะ เอ่อ เมื่อเมื่อเราจะตั้งนะคะ ให้ให้เอาใช้สายนี้นะ สายทางที่เขียนคำว่า out นะคะ ให้ให้ใส่ไปที่แคปซูลใหญ่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ กดลงไปนะคะ แล้วพอพอใหญ่เสร็จแล้วนี่คือเป็นกระบอกที่สี่นะคะ พอจากนั้นก็ต่อจากสี่ให้ไปที่ห้านะคะ แล้วต่อจากห้าให้ไปที่นี่ค่ะ ที่ทางน้ำดื่มนะคะ อันนี้คือก็เสร็จนะคะ แล้วเสร็จแล้วทางนี้มันจะมีอีกสายหนึ่งที่ต่อจากน้ำอินคำว่าอินนะคะ ให้อินเนี้ยให้ให้ให้มาทางนี้เลยนะ มาที่ท่อนะคะ อินอินให้ไล่มาที่ที่ท่อนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะคะ เพราะว่าอยู่ในคลิปนะดูอาจจะไม่ค่อยทันแต่ว่าเปิดดูเรื่อยๆ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ
อืม
จ้ะน้ำไหลแล้วนะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ เอาไว้ทำความสะอาดไทเทตรงไหนก็สะอาดตรงนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เปียนะคะ มาช่วยเรา
หนักมากเลย
นะอาจารย์มันยกเหมือนว่าเล่นนะ ยกเป็นทั้งเป็นทั้งยกเซ้ยใจได้
เอาใจเนาะ ใจ
เฮ็ดดีดีมีที่ลงด้วยนะคะเนี่ย หลวงพ่อได้มาทำไว้ให้นะคะ หลวงพ่อหลวงพ่อลงมือเองเลยนะ ตรงนี้นะเราจำได้นะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยละนะคะ หลวงพ่อนะ
อืมเหมือนใจเนาะ
อืมเล่าเฮ็ดบ่ธรรมดา อืม
น้ำมันไหลซอยน้ำมันมีว่าเขาเจ้าว่า
ค่ะ ไม่เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้ไส้ไส้กรองยังไม่อมชุ่มน้ำเต็มที่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวต่อไปก็จะไหลแรงขึ้นนะคะ อ่า จบคลิปนี้แล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ